ของ ทีมช่างนะครับทำสะพานลอย โอ้กว่าจะทำสีได้นี่ต้องขูดเนาะลูกพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องขูดก่อนขูดให้สะอาดก่อนขูดแล้วต้องล้างก่อนไหมเนี่ยลูกพี่
ล้างล้างครับไม่ล้างไม่ได้
ต้องล้างก่อนอีกรอบนึงถึงจะมาทาสีได้
ใช่ครับ
อืม แล้วสีที่ลงมันเป็นสีของอะไรนะที่ลง
อ๋อ ทีแรกก็ลงสีรองพื้นไอ้พื้นเก่าก่อนเป็นมันเป็นเป็น
อ๋อ ลงกันไอ้นั่นก่อนใช่ไหมไอ้
เป็นกาว
อ๋อเป็นกาวก่อน
ครับมันจะออกมันเลย แล้วก็ตามด้วยสีจริงก่อน
อ๋อ เขาเรียกกันชื้นหรือเปล่านั่นน่ะตัวกันชื้น
ใช่ใช่ใช่กันลากัน
อ่ากันเชื้อรากันชื้นน่ะต้อง
กันเชื้อรากันชื้น
ต้องทาก่อนหนึ่งรอบเนาะ
ใช่ใช่
กี่วันถึงจะเสร็จเนี่ยยาวอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
เป็นเดือนเลยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ถึง
ถ้าทั้งหมดอะ
ถ้าให้ทำจริงๆก็น่าจะครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนนะตีไปนะ อ๋อ โอ้ยากเงินเนาะมันละเอียดเนี่ยดูยังไม่ยอมออกเลยเงี้ย ยังไม่ยอมออกเลย โอ้ยาวยันนุ่นเลย จะทำรุนแรงไปก็เดี๋ยวล่วงลงไปใส่นุ่นนี่ข้างล่างอีกเนาะก็เอาเท่าที่ได้
เราที่ได้
อืมอืม
ต้องเข้าใจเนาะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ทำมาตรวจงานก็ต้องเข้าใจด้วย
ใช่เขาต้องเข้าใจด้วยอย่างเงี้ยมันทำยากมันไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปทำได้เลยมันอันตรายด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเอาปิ๊ะๆไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นิดๆหน่อยๆก็
อืม อย่างนี้ก็ทาติดใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยลูกพี่
ครับถ้าไม่มีไอ้นี่มันก็พอนะ
ถ้าไม่มีนั่นนะเราขูดดูเรารู้แล้วใช่ไหม
อ่า มันไม่ลอก
อ่า อ่าเราขูดดูรู้แล้วมันไม่ลอกออกเนาะ
ใช่ถ้ามันไม่ลอก
มันไม่ลอกออก นี่อุปกรณ์ก็เยอะด้วยลูกพี่เนี่ยอุปกรณ์ นู่นหนีบยันนู่นเลยก็ได้นู่นหนีบทางโน้นเลยเดี๋ยวลูกพี่ก็ย้ายไปนู่นแหละ อ่าหนีบไปทางโน้นเลย นี่ต้องลอกออกเนี่ยถ้ามันหลุดมาเป็นแผ่นนี้ก็ง่ายหน่อยเนาะ โอ้หลายปีเหมือนกันนะสีอ่ะลูกพี่ ห้าปีได้ไหมลูกพี่เนี่ย
ไม่รู้สีแต่สีมันหมดอายุแล้ว
มันหมดอายุแล้วเนาะมันโดนแดดเนาะ
ใช่
มันโดนแดด
ง่ายๆว่าบูรณะ
ถือว่าต้องใช้สีอย่างดีเลยนะเนี่ยถึงจะอยู่ได้นาน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสีไม่ดีอะร่อน
มันออกมานี่มันมันจะเงามันออกมาเลยอ่ะ
ครับ
รับรองว่าสวยกว่ารอบแรก
ครับ
เพราะว่ามันเป็น อะไรนะ
เพราะที่บ้านผมทาก็ทากันชื้นก่อนนั่นแหละก็ลงกันชื้นก่อน
ใช่ใช่ ทากันชื้นก่อน
โอ้ยหมดค่าสีก็หลายตังค์เหมือนกันนะค่าสี
ทุกวัน
ค่ากันชื้นอีกค่าสีอีก
ทุกวันนี้แพงนะ
แพงแพง
สีกระป๋องนึงเจ็ดแปดร้อยเป็นพันสองพันเลยนะ
ใช่ แพงแพงสีแพงเดี๋ยวนี้ของยิ่งแพงแพงกันไปอีกนี่ นี่เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ
วันนี้นี่
ที่เสี่ยงเหมือนกันนะนี่อาชีพเสี่ยง เพราะต้องใช้ดูแลความปลอดภัย
วันทานเนี่ยผมจะทายไอเลนนี้ก็พอได้อยู่กั้นนั้นใช่ไหม
อ่า
ไอเลนที่สองก็กั้นได้
ใช่
แต่เลนที่สามน่ะ กั้นจะต้องออกซ้ายออกขวานะ
ไม่ตอนทานี้ก็ต้องต้องกั้นใช่ไหมหรือไง
ต้องกั้นไม่งั้นสีหล่นอยู่ใช่ไหม
อ๋อเออใช่เผื่อรถแพงๆแล้วเนาะ
รถแรงมาแต่มันเป็นสีน้ำสีน้ำเขาก็ไม่ยอมหรอก
อ่า สีน้ำเขาก็ไม่ยอมเจ้าของรถแพงๆอ่ะ แล้วข้างล่างเราเอาไงเนี่ยตัวพี่ข้างล่าง
ข้างล่าง
สายนั่งร้านใช่ไหม
นั่งร้านนั่งร้านมีล้อ
อ๋อมีล้อใช่ไหม แต่ข้างบนนี่คือเอาข้างบนเป็นหลักก่อนเอาให้เสร็จก่อนเนาะ ข้างล่างค่อยว่ากัน นี่ครับต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เออลอกได้อยู่บางอันลอกได้ลอกเป็นแผ่นเลย แปลกนะมันแน่นเหมือนกันเนาะขนาดเป็นแผ่นอย่างนี้เนาะ เออ
มันไม่อยู่ไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นแค่ลา
ใช่มันเป็นเชื้อรามันออก
เนี่ยเห็นไหม ที่คุณดำๆ
อ่าเชื้อราอยู่ด้านล่างใช่ใช่เชื้อรา เชื้อราติดล่างเลย อืม
ถ้าเราลอกมันก็จะแห้ง